กราบสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้ก็สิมาหากินข้าวป่า มายิงปลา ที่พร้อมทีมงานทางด้านหลังนี่ล่ะ แม่นเบิดนั่น เป็นจั่งใดก็ซอยเป็นเชียร์กับเป็นกำลังใจให้เด้อ
มื้อแลงพ้อกัน
เออ
เบิ่งผลงานมื้อแลง
มากินข้าวป่า อุปกรณ์ครบ มีหลอดนีออนหยังอยู่กลางป่าพอดีพอดีพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบรรยากาศลูกทุ่งขนาด มันจั่งใดกะกำลังใจแหน่เด้อ สิหมานหรือบ่หมานก็ได้ เออ หัวหน้าทีมว่าหมานคือเก่าว่าซั่น
ว่าแจ่วหวานก็มีนะครับ แจ่วหวานอยู่ในคุ อยู่ในถังพอมาอยู่ โอ้ ยังไปถึงยังคือเดือดออกบัดนี้
มื้อนี้มาหากินข้าวป่า ยิงปลาเด้อพี่น้องเอ้ย มายิงข้าวป่า โอ้ย มาไกล จักสิหมานบ่หมานดอก ถ้าเบิ่งนำกันเด้อ นี่แหละอุปกรณ์การยิงปลาก็ได้ มีโคม มีปืน มีของ หม้อแหกแตกกระโปะ พร้อมสิกิน ก็ประมาณนี้แหละครับ ได้ขึ้นมาแล้วปลาก็ได้ เออ
พอได้ย่ำ พอได้ย่ำ
พอได้กินตอนเดิก สร้างทางนี้ก็กำลังเฮ็ดก้อยอยู่ อันนี้ก้อย จักหน่อยก็กินนำกันนะครับเด้อ
มาเนี่ย มาเนี่ย มาแจ้ง มาแจ้ง มาเนี่ย มาแจ้งแล้ว แจ้งแล้วบัด
คนนี้ละ
จวด
จวดอยู่ดอกปลาก็ได้ พอได้กินแลง กินรอบเดิก ปัดทาแล้วจังเบิ่งกิน ถ้ากินนั่นเบิ่งอีกเทื่อนึง เอาเนาะครับเนาะ มันตัวใหญ่เด้ ปลาตัวใหญ่
มีแต่รุ่นจังซี่เว้ย เอา
บ้านเฮามีปลาอยู่ตัวนี่ มีปลาตัวใหญ่เติบอยู่เด้นี่ ครับ
จั่งใด๋ แซ่บบ่ แซ่บบ่
โอ้ย แซ่บคัก แซ่บคัก มึงเด้อ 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 ปลายมือเนี่ย ปลายมือเนี่ย โอ้ย คอหักซ้ำปลาตัวนี้
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ นี่ละได้มาก็ได้กินอยู่ตอนนี้
โอ้ มาแซ่บแซ่บปลา มาแซ่บแซ่บปลา
เอาโลด โลด
โอ้ เอาโลดโลดไปทำ
วาง วาง
ก้อยปลา ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย มา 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 มานำกัน รอบเดิก นี่ติบข้าว ติบข้าว แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่บ่อที่เขา โอ้โห ที่เขายังไม่โทษเราหยด โอ้ย บ่จำเป็นห้องว่า มีสี่คนบ่
มีสี่คน
โอ้ย
มาสี่คน
โอ้ย ไปเฮ็ดหลายจัง กิน 28 เบื้องบ่เนี่ย
มา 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 พี่น้องมา
โอ้ แซ่บขนาด พ่อใหญ่ไม่เฮ็ดเวียกแล้วมัน
ผักหยังล่ะหั่น
กินบ่ได้ดอก
เอ้ย โอ้ย กูเอาเคยหวานเด้อ
มันให้กูข่วยมันได้ กินได้อยู่ หมดแล้ว
เอาไหมครับ
หมูอ่อน
ลูกไส้เลย ห่อหำห่อ โอ้ย ฝนสอนเด้ กินเนี่ยลูกเอ้ย กินเนี่ย กูก็นอนอะไรกูเด้
คันมักคลิปนี้ก็กดติดตามเด้อ
คือเก่า แต่คือเก่า
แซ่บคือเก่า กดติดตาม กดซับสไครบ์ บักกระดิ่งเทิงหัวนั่นเด้อพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ซ้ำนี่ละเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ